สวัสดีค่ะทุกคน ยุงกัดแก้ม มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ TOKKIE Channel นะคะ ทุกคนมีอ่าเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะส่งคำถามมาใต้คลิปหรือไม่ส่งเมลมาหาต๊อกบางทีก็ส่งไลน์มานะคะ หลายคนมากเลยนะคะ บอกว่าเอออยากให้น้อง อยากให้น้องต๊อกเนี่ยรีวิวโรงเห็ดขอนให้ให้พี่ๆเขาดูหน่อยนะคะโรงเห็ดขอนด้านหลังเนี่ยนะคะ โอเค ต๊อกก็เคยถ่ายให้ดูแล้วตอนที่ต๊อกเก็บเห็ด เก็บไปด้วยแล้วก็พูดไปด้วยแบบเนี้ย มันก็มันก็เลยอย่างเกินไปนะคะ บางคนอาจจะไม่ชัดเจน อยากจะชัดเจน อยากจะแบบให้รีวิวอย่างเดียวแบบเนี้ยนะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยววันนี้ต๊อกว่างพอดี เดี๋ยวต๊อกจะมารีวิวโรงเห็ดขอนที่ต๊อกใช้อยู่ให้ทุกคนดูนะคะ ต๊อกต้องบอกก่อนนะคะโรงเห็ดขอน แต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนแล้วแต่คนที่จะออกแบบ แล้วแต่คนออกแบบ ออกแบบออกมาแล้ว ลองใช้ ใช้แล้วได้ผลไหม ได้ดีไหม ไม่ดีก็แก้ไขนะคะ มันจะไม่ตายตัวนะคะว่าแบบนี้ต้องเป็นโรงเห็ดขอน แบบนี้ต้องเป็นโรงเห็ดนางฟ้า มันไม่มีอะไรตายตัวค่ะทุกคน โอเคสำหรับต๊อกต๊อกจะมาถ่ายโรงเห็ดขอนของต๊อกเองที่ต๊อกใช้ที่ต๊อกออกแบบเองนะคะ ให้ทุกคนได้ดูกันวันนี้นะคะ โอเค ทุกคนมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ มาเริ่มดูโรงเห็ดขอนที่ต๊อกใช้นะคะ ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ โรงเห็ดขอนจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะต๊อกจะมีอยู่สองโรงนะคะโรงใหญ่ๆแบบนี้โรงนี้ขนาดกว้างหกเมตรนะคะ ยาวสิบสองเมตรนะคะ ทุกคน ด้านนอกจะเห็นว่า ด้านบนนะคะ เป็นพยางใสนะคะ สีขาวนะคะ ส่วนด้านข้างเป็นพยางดำนะคะ ที่มองเห็นชัดๆเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ส่วนประตูจะเป็นประตูสีขาวนะคะ โอเค เราจะเดินไปดูใกล้ๆนะคะ ประตูที่ต้องใช้นะคะ เป็นประตู ประตูจะเป็นตะข่ายผ้ามุ้งนะคะอ่าตาอยู่ที่สี่สิบนะคะ ความถี่นะคะของตะข่ายนะคะ ทุกคน ส่วนด้านข้างจะเป็นพยางสีดำนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็เป็นพยางสีขาว ต่อมาจากหลังคานะคะ ทุกคน โอเค อันนี้ก็คือที่นี่นะคะ ส่วนด้านข้างไปดูด้านข้างกันก่อนเลย ด้านข้างก็จะมุงด้วยหลังคาสีอ่า ด้านข้างจะมุงด้วยพยางสีดำหมดเลยนะคะ ยาวไปถึงพื้นเลยนะคะ นี่คือด้านข้าง ส่วนด้านหลังก็เหมือนด้านข้างเลยค่ะ ทุกคน ด้านในจะเป็นอย่างไรนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน โครง โครงโรงเรือนนะคะ จะเป็นเหล็กทั้งหมด เป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะ เนี่ย ด้านล่าง ตรงนี้ก็เป็นเหล็กกองค่ะทุกคน ด้านบนเป็นเหล็กกอง แล้วก็เสาเหล็กก่อ เสาเป็นเหล็กกลมค่ะเนี่ย เหล็กกลม ตรงนี้เหล็กกองค่ะทุกคน อันนี้เราจะดูโครงสร้างเขาก่อนนะ ส่วนตรงกลางนะคะ เป็นเสา เสาก็เป็นเหล็กนะคะ ทุกคน เหล็กขนาดสองนิ้วนะคะ เนี่ย ใช้แบบแข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ โอเค จะเห็นได้ว่าเป็นโครงเหล็กทั้งหมดเลยนะคะโรงเห็ดขอนต๊อกนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดู พื้นนะคะ ทุกคน พื้น พื้นเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้ลาดพื้นนะคะ ไม่ได้ลาดปูนนะคะโรงเห็ดขอนต๊อกไม่ได้ลาดปูนนะคะ ทุกคน ปกติเลยพื้นเดิมเลยนะคะ เขาจะเป็นพื้นดินนะคะ พื้นดินธรรมดา และทีเนี้ยเราใช้งานนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยน ก็คือเรามีการรดน้ำเห็ดนะคะ รดน้ำเห็ดขอนนะคะ หลังเก็บทุกครั้งนะคะ มันก็จะมีความชื้นความแฉะนะคะเราก็เลยไปอ่าสั่งหินนะคะ เป็นหินนี่แหละ หินที่มองเห็นนี่แหละ มาเท มาเทบนทางเดินนะคะ ทุกคน เนี่ย ก็จะมีหินขนาดหนึ่งนิ้วครึ่ง แล้วก็เป็นหินเล็กๆ แบบเนี้ย ไซส์อะไรไม่รู้นะคะ อันนี้จะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะ เนี่ย ก็จะปูแบบนี้นะคะ ไม่ให้มันแฉะนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ แบบเนี้ย แล้วต่อไปในส่วนของพื้นผ่านไปแล้วใช่ไหมคะ ไปตรงไหนต่อ ไปตรง ไปตรงด้านบนเลยแล้วกัน ด้านบนนะคะ ต้องจะมุงสแลมเต็มเลยนะคะ เต็มโรงเลย เพราะอะไรนะคะ ด้านบนของต๊อกมันเป็นหลังคาสีขาว มันจะสร้างความสว่างเกินไป แล้วตอนกลางวัน วันไหนที่มีแดดจ้าๆนะคะ เขาจะส่งความ เขาจะส่งผลให้โรงเรือนนี่ร้อนมาก ร้อนเกิน ร้อนเกินองศาที่เห็ดขอนจะ ที่เห็ดขอนต้องการนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะนำสแลนมามุงรองจากผ้ายาง เพื่อให้อุณหภูมิ ให้ได้อุณหภูมิที่เหมาะกับเห็ดขอนของเรานะคะ ให้เห็ดขอนของเราออกดีนะคะ ออกตลอดเวลานะคะ ทุกคน โอเค ตรงนี้ผ่านไปแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูนะคะ เรามาดูชั้นกันก่อนเลย ชั้นทำอย่างไรนะคะ ชั้นวางก้อนเห็ดนะคะ ทุกคน ต้องใช้เป็นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องนะ เป็นกระเบื้องเก่าก็ได้ กระเบื้องหรือจะใช้กระเบื้องใหม่ก็ได้นะคะ ก็หามานะคะ ทุกคน ถ้าเป็นเห็ดขอนเนี่ยแนะนำให้ใช้กระเบื้องจะดีกว่านะคะ ทั้งแข็งแรงนะคะ แล้วเขาจะ ทำให้แบบ ไม่ร้อนเกินไปนะคะ จะมีความเย็นนะคะ กระเบื้องเนี่ย ต้องใช้กระเบื้องแบบนี้นะคะ ในการ มาวาง ก้อนเห็ดนะคะ ทุกคน สุดท้ายนะคะ เรารดน้ำอย่างไรใช่ไหมคะ สุดท้ายเลย รดน้ำอย่างไร รดน้ำนะคะ ที่ฟาร์มต้องจะติดสปริงเกอร์นะคะ ทุกคน จะมีสายน้ำนะคะ คือสายสีดำๆแบบนี้นะคะ มองเห็นไหมคะ เนี่ยสายน้ำ สายน้ำนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่คือสายน้ำยาวเลยนะคะ สองเซลล์หรือสองแถวก็จะเท่ากับหนึ่งสายน้ำนะคะ ด้านบน สายน้ำจะมีเส้นเดียวนะคะ แล้วจะใช้สปริงเกอร์นะคะ สปริงเกอร์แบบนี้ค่ะ ทุกคน เวลาเปิดน้ำเนี่ย สปริงเกอร์ก็จะหมุนนะคะ แล้วน้ำก็จะเป็นละออง ลงมาโดนก้อนเห็ดดอกเห็ดนะคะ ทุกคน ค่ะทุกคน ตอนนี้ต๊อกก็ได้รีวิวตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี แล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันหรือเปล่านะคะ จะเห็นภาพได้ชัดไหมนะคะ เพราะว่าด้านในมันก็มืดพอสมควรนะคะ ทุกคน ก็ ถ้าไม่ชัดหรือว่าไม่เข้าใจหรือว่าต๊อกพูดเร็วไปหรือว่าต๊อกพูดไม่เข้าใจคือพูดไม่ไม่รู้เรื่องต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า ต๊อกก็พูดไม่เก่งนะคะ ทุกคน โอเคสำหรับโรงต๊อกก็มีแต่โรงขนาดใหญ่นะคะ ถ้าเป็นโรงเห็ดขอนก็อยากจะฝากทุกๆคนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเริ่ม ปลูกเห็ดขอนนะคะ แต่ว่าจะเริ่มขนาดเล็กๆ สองคูณสาม สองคูณสี่ สองคูณ หก อะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกคน ก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากโรงใหญ่ๆหรอกก็ ทำเป็นโครงขึ้นเลยนะคะ โรงเล็กอาจจะ อาจจะลองลองทำก่อนก็ได้ใช้ไม้ใช้อะไรที่มีอยู่ในบ้านนะคะ ก็คือ อ่าลองทำไปก่อนนะคะ จะได้ประหยัดนะคะ ทุกคนสำหรับโรงนี้นะคะ ก็ ลงทุนเยอะพอสมควรนะคะ ทุกคนถ้าจะรวมทั้งโรง ทั้ง รวมแค่โรงรวมแค่โครงสร้างโรงนี่ก็สองหมื่นแล้วนะคะ ทุกคน ยังไม่ได้รวมเหล็กด้านในนะ รวมแค่โครงสร้างแบบ ด้านข้างเนี่ย แล้วก็หลังคาอะไรเงี้ย ถ้ารวมๆหมดนี้น่าจะตกอยู่ที่สามหมื่นอยู่นะคะ ทุกคน ยังไม่รวมกระเบื้องอีกนะคะ คือมัน มันแพงนะคะ ทุกคนแต่ละอย่างนี้ทุกวันนี้มันแพงจริงนะคะ ทั้งหมดนี้น่าจะอยู่ที่สามหมื่นสี่หมื่นอยู่ถ้าถ้ารวมเบ็ดเสร็จเลยนะคะ ทั้งสแลมทั้งอะไรนะคะ ทุกคน เพราะว่ากระเบื้องเนี่ย ฝั่งนี้ต้องซื้อเป็นกระเบื้องใหม่หมดเลยเห็นไหมคะใสๆเนี่ยขาวๆเนี่ยต้องลงทุนซื้อกระเบื้องใหม่หมดเลย ส่วนกระเบื้องเก่าก็มีนะคะ ก็ก็ซื้อมือสองมานะคะ ทุกคน แต่ว่าทุกวันนี้มันหายากนะสำหรับใครที่จะ เอ่อที่จะรื้อหลังคามาแล้วก็ มาขาย เพราะว่าเขาเขาไม่ขายกันนะคะ ทุกคนไปซื้อใหม่มันแพงเขาซื้อมาสมัยแต่ก่อนนี้ถูกๆแล้วเขามาขายเผื่อเขาอยากจะสร้างอะไรสร้างโรงรถสร้างครัวสร้างอะไรเงี้ยเขาต้องไปซื้อใหม่เขาบอกมานะคะ มันแพงเขาก็เก็บไว้นะคะ ทุกคนเราจำเป็นต้องไปซื้อกระเบื้องใหม่ลงทุนนั่นเองนะคะ แต่ถามว่าคุ้มไหมกับการเลี้ยงเห็ดขอนเนี่ยคุ้ม เก็บไม่หยุด เก็บไม่หยุดไม่หย่อนเลยค่ะทุกคน กลางคืนก็เก็บก่อนนอน ถ้าออกเยอะประมาณตีสองก็เก็บ นะคะ เก็บทุกเวลาแล้วแต่เราจะกำหนดนะ แล้วแต่เราว่าว่าเราจะเริ่มเมื่อไหร่ มันก็จะเป็นช่วงเป็นช่วงห่างกันประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าน้อยๆนะคะ แบบนี้นะคะ ประมาณก้อนเห็ดเจ็ดเดือนแล้วเนี่ย น้อยๆแบบนี้ก็ เก็บวันละสามครั้ง แล้วก็ก่อนนอน แล้วตอนเช้าต้องตื่นแต่เช้านะคะ ประมาณตีห้านี่คือต้องรีบตื่น เพราะว่าเห็ดจะบานนะคะ ทุกคน ประมาณนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี ที่ที่ชอบทั้ง เอฟ ซี ใหม่ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะต๊อกก็อยากจะฝากให้กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ต๊อกด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เวลาต๊อกอัพคลิปแบบนี้จะได้เห็นกันเร็วๆนะคะ แล้วก็จะได้กดเข้าไปดูเลยนะคะ ก็จะได้มีประโยชน์กับตัวทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ